Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะคนดูนะเป็นเกมแบบมือถือแบบแนวแบบต่อสู้นะฮะท่านผู้ชมอ่าตอนนี้เราก็เล่นมีฮอกอยู่นะท่านผู้ชมเป็นตัวมาใหม่นะครับเออประจำเดือนธันวาคมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจัดอุ้ยอุ้ยสู้กับโซโลด้วย อันนี้เป็นตัวสุ่มนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากซื้อมีฮอกนะผมบอกเลยว่าโอ้โหถือว่า <laughs> ตัวมันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับ ราคานะอุ้ยอุ้ยฟันพิษจังหวะเรียบร้อยกูโอ้โหโดนรัวๆโดนรัวๆนี่เฮ้ยไม่ได้เดินเลย <laughs> โอ้เกินเกินหัวหน้าโอ้ฟันไม่ยุดเลยเนาะ
虫けらの顔な
นี่เนี่ยครับเอาไปกินสวยเป็นสมกับเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกสักหน่อยนี่นี่นี่เอาวะเอาวะ
不器用なや
พลังคลื่นเลยสวยโหดอยู่นะคนดู damage เขียวด้วย
そうか。
นี่เลยนี่เลยเอาสิเอาสิสวยสวยสวยมาว่ะมาว่ะอืมนี่เลยครับเรียบร้อยผมมี skill คาทู่ด้วยคนดูเอาวะโอ้โอ้อืมเกือบสกัดไม่ทันนะคนดูนะโอ้ยวืดเฮ้ยวืดโอ้โหตาย <laughs> วืดวืดคนดู skill วืดเอาใหม่เอาใหม่ออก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 อ้าวไม่ออกกดพิษนี่เนี่ยครับสวย skill มันแน่นอยู่นะคนดูเอาละเอาละเอาละนี่เนี่ยครับสวยสับเลยสับยาวๆมีฮอกโดตึงสวยนี่ดิอุ้ยดู skill เสริมมันกลับไปหน่อยโซโลมัน buff ดาบเหรอวะอย่าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยไปกับกูนักหนานี่ฮึ
虫けらの顔な
นี่เนี่ยครับสับเลย สวย นี่ สวยนี่ โอ้ skill แม่ง skill เหมือนไอ้นี่เลยว่า อะไรนะ ชื่ออะไรนะฟูจิโทระนะคนดูฟูจิโทระผสมแชงโอ้แรงโพดหัวหน้า โอ้แรงจัดคือแรงจริงนี่เลย สวย ตับปกติพอ นี่เลย สวย อันตีเลยตายแน่นอนครับคนดู
この距離で外すことは万に一つもありえぬ。
นี่เป็นไงนะผ่ามิติ ผ่าไปเลยนะครับทั้งตึกบอกเลยโหดจัด แย่อุ้ยไม่ตายด้วยโอ้ก็เกิน นี่เป็นไงล่ะ skill ก่อน นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะ เออมันเป็นตัวสุ่มนะคนดูนะเวลาเราเวลาเราอันนี้เราต้องเติมซื้อเอานะเติมเติมอันนี้เอา หรือว่าแบบเออใช้เงินเยอะอยู่นะครับ
虫けらの顔など
เอ๊ะทำไมมันขึ้นอันเดียววะทั้งที่ผมได้ไปแล้วสองใบนี่ทำไมมันขึ้นใบเดียววะ
覚えちゃいない。
เดี๋ยวเราไปกดดูก่อนดิมึงบ้าป่ะเนี่ยไม่ใช่แล้วมันบั๊กกระเป๋าวะ ไหนกระเป๋าอยู่ไหนวะ กระเป๋ากระเป๋าอยู่ตรงนี้โอเค สุ่มตัวละครที่ส่วนตัวละครเนี่ย ดูก่อนนะคนดูนะ อืมอยู่ไหนนะ เกมมันบั๊กหรือเปล่าต้องออกเข้าใหม่หรือเปล่าคนดูนะเดี๋ยวเราผมลองออกเข้าใหม่ก่อน มาเอามาต่อกันเลยดีกว่าคนดูเฮ้ยลง พี วี พี สักหน่อยนะนี่ ใส่อันนี้เพิ่มสักหน่อยมันคืออะไรวะอ๋อจัดจัดเซตตัวนี่มาคนดู มาว่ามาว่าลง พี วี พี น่าจะมันอยู่นะผมว่านะแต่ตอนนี้ผมแรงอยู่ไหนแล้วโอเคตรงนี้นะเนาะเฮ้ยไป let's go ลุยดิครับคนดู มาว่ามาว่า อ่าแบนตัวไหนไม่แบนเนาะคนดูไป วู้โกทรีโกตึงอ่ะ ไม่แบนเว้ย เอาละเตรียมตัวได้บวกนะคนดูได้อย่างงี้ เนี่ยเซตเนี่ยของผมมาโหดจัดเลยนะเฮ้ยอ่ะแป๊บนึงขอเปลี่ยนเป็นอันนี้เออ อันนี้ก็โหดนะนี่ก็โหด อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ โอเค เฮ้ยผมเปลี่ยนดีกว่าสลับสลับ ปั๊บนี่มาลุย มาไต่เล้งโนตรึงโนก๊อตกันหน่อยนะกันมาว่ามาว่า โคตรรอโคตรรอ เฮ้ยฝั่งนู้นมีใครบ้างวะเฮ้ยได้อยู่อย่างเงี้ยโอ้โหมันมีมันมีนี่ด้วยป่ะ นี่เด้นี่เด้ ปังปังปังสวยเหยียบสวยปังปังปังสวยโหดจัดโหดจัดคนดู อุ้ย ลงนะครับสวยตะวัดอุ้ยตะวัดไม่โดน นี่เนี่ยครับโอ้ โอ้ยผมว่าแล้วผมเอา skill พิษมาแม่งเอ้ยจบเลย มันเอ๋ยยังไงวะ ปังปังปังสวย นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวย นี่เป็นไงล่ะโคตรตึง นี่เลยครับสวยอุ้ย นี่ครับอุ้ย โอ้ เอา skill พิษมาแม่งชีวิตเปลี่ยนเลยว่ะคนดู เออแรงจัด ตายได้เลยนี่เรา อุ้ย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  คนดู เหยียบครับ นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวย ว้าโดนได้ไงวะแม่งเอ้ยงงเลย <laughs> skill ก็อุตส่าห์นั่นนะคนดูนะผมเอา skill พิษมาแล้วนี่ สวย นี่ครับเรียบร้อย ตัวตรึงไง skill มันสลับมาใหม่หมดเลยอุตส่าห์จัดเซตอะไรมาเนี่ย งงเลยเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ครับสวยอุกกาบาตสักหน่อย เอาดิเอาดิเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือไหมล่ะ นี่ดิสวย สวนสวนกันสวนสวนกันเอาดิ อืม สวย ว้า เอาดิเอาดิตามฟัดตามฟันตามฟันไม่ใช่ตามฟัด สวย เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือครับ อืม อืมอืม อุ้ยแรงแรงแรงเฮ้ยทำไมเราโดนคืนโคตรแรงเลยคนดูแป๊บเดียวครึ่งหลอดงงงเลยนะ
そう。
<laughs> โอ้โหคอมโบเดียวเกือบตายเอาเอาเอา โอ้ยเกมมึงทำสมดุลมาไงวะ อืมอืม สวยกูเกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ มาว่ะมาว่ะดีนะมันเอาตัวอะไรลงมาไม่รู้ เอาดิเอาดิ เฮ้ย งงนะคนดู เอองงเหมือนกันนะบอกเลย อย่าบอกว่า skill อะไรมาอีก อ้าวมึงได้ได้เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ แต่มาเป็นมีกระแลม อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไม skill สามมันลงดีจังวะ เออเออตีมา มันลีลามันลีลาคนดู ไอ้ที่นี่เวอร์เวอร์จัด เอาดิลงหน่อย แน่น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  แน่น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  อืม อืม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  เฮ้ย ulti ได้เหรอ เวอร์ <laughs> กูตายไหมเนี่ยไม่ตายหรอกคนดูไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย แข็งก่อน นี่เดี๋ยวมึงตายแทนไปเนี่ยนะ อย่าอย่าเหมือนจะเก่ง เหมือนจะเก่งนะน้องนี่ไต่แรงนะเว้ยเฮ้ย อย่าดูถูกฝีมือพี่อืมตึงจัด สัมพอสัมพอสัมพอลานเจ้าขายดี เย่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 ไปไต่ต่อครับเรื่อยๆมันเนียงๆครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้ย ผมลืมไปเลยคนดู ผมต้องจัดตัวใหม่ เนี่ย skill ผมไม่ดีเลยอ่ะเนี่ยเซตเนี่ย ต้องเปลี่ยน ก็เอ่อ skill set อันนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเซตอันนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเซตอ่าเซตไออะไรนะนี่อุซบเออ มาได้แล้วบอกเลย เซตนี้แหละโนตรึงโนก็อตของพี่เอง น้องๆเรซึโก้ยซึง ลุยฮะ อย่าบูจับสิกว่าคุณนาสิลัสปัวติงกันนะอ้าย ไม่แบนเว้ย พร้อมแล้วก็มาไอ้หนุ่ม เย้เอาว่ะเอาว่ะคนดูรอมันก่อน อ่ามาเนี่ย เลซือโก้ยเลซือโก้ย เย่ นี่เนี่ยครับมันไต่แรงนะเว้ยเฮ้ย มันไต่แรงนะเว้ยเฮ้ย เออเอาดิเอาดิ อุ้ย นี่อุ้ยเข็งสื่อไม่ได้คนดูเอาดาบฟันก่อนสวยตัดคอมโบได้ นี่ดินี่ดิเอาดิ ปัง เออเอาดิเอาดิก็มาดิครับ นี่อุ้ยโหไม่เงยมันจับเราก่อนหืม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 แรงแรงสวย นี่เนี่ย โอ้ ตวัดก่อนนี่เนี่ยตวัดทันไหมนะอุ้ยตวัดไม่ทันโถ่เอ้ยโดนแล้วคนดูยาวๆเลยบอกเลย ulti skill สามผมมืดได้ไงวะแม่งเซ็งจัดเลยนะ โอ้อะไรอ่ะ เวอร์ อืมอืมนั่งกูตายเฉยเลย <laughs> มาดิมาดิ โหอีสึ สวยอู้หลบทันครับเอาไปกินมึงอ่ะ เอาไปกินเยอะๆจะได้ฉลาดฉลาด สวย เฮ้ยอืม อืมตาย อยู่นี้ก่อนเลยครับคนดู สวย อะไรเหรออุ้ย อุ้ย มันเค้งนี่สื่อพอดีเลย แต่มันใช้ไม่ได้อีกนานนะ skill มันอะ อ้าว มึงโดนนะกูบอกก่อน นี่เนี่ยครับสวยแลกกันเลยดิเอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับสวย นี่ อะไรหรออะไรหรอ อะไรหรออะไรหรอสับดิครับสวย นี่เนี่ยมึงโดนกูบอกเลยยาวๆอย่างเงี้ย บอกเลยยาวๆอย่างเงี้ย นี่ลง หนักๆหน่อย นี่เลยครับเอาดิเอาดิ สวยสวยก็มาดิครับ อะไรหรออุ้ย สเต็ปวืดเฉยเลยว่ะโหเรียบร้อยคนดูบอกเลยเตรียมตัวปล่อยเมาส์ครับถ้าชุดนี้เซตนี้มันเอาผมตายนี่คือจบเหมือนกัน เอออู้กูไม่ตายนะมึงโดนนะกูบอกก่อน นี่เนี่ยครับบาซูก้าเหรอ บาซูก้าผิดด้านในนุ่ม มาแชงครับคนดู อืมก็แลกแลกกัน นี่เนี่ยครับสวย อืม อืมสวยลงครับ สับยาวๆสับยาวๆคนดูสวย เปี้ยว นี่ครับล่วง เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ ต่อเนื่องครับแบม เอาดิเอาดิ กลับมาดิ นี่เนี่ยครับสวย สเต็ปดีอยู่ ไว้โอ้โหเรียบร้อยคนดูปล่อยเมาส์ครับ <laughs> เจอแบบนี้ปล่อยเมาส์ แต่เลือดมันเหลือนิดเดียวแชงกับแชงเจอกันถ้าผมสเต็ปดีกว่าผมก็ชนะนะครับคนดู เลือดเหลือน้อยก็อย่าประมาทนะครับ อุ้ย นี่เลยครับถีบโอ้ถีบถีบวืดเฉย โดนแล้วว่ะคนดู อย่าประมาทนะครับเลือดน้อยเลือดเราน้อยก็อย่าประมาทเขา นี่ เอาดิเอาดิอ้าว นี่เนี่ย โอ้ โหโดนยาวๆโดนยาวๆ อืม สวยเรียบร้อยครับ <laughs> ไอ้น้องพี่มันเหนือกว่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดกันมาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าถึงจะจ้าด้วยแรงเกือบอัพแล้วนี่คนดูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย